Last parade.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AumAun Channel นะคะ และตอนนี้ก็อยู่กับช่วง Hi Ahgase ช่วงที่เราจะมา reaction เกี่ยวกับสุดที่รักของเราทั้ง 7 เนาะก็นั่นแหละ ก็ในคลิปนี้จะมา reaction อัลบั้มของน้องแบม comeback ในรอบนี้น้องแบมในชื่ออัลบั้มบัมมาซิคือไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม แต่ก็ประมาณนี้แหละมั้งเนาะมากับเพลงที่ชื่อว่า LAST PARADE ก็นั่นแหละ โอ้โหคือดูไปแล้ว แล้วก็จะมาดูอีกรอบนึง ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะเรียกน้องแบมได้อีกเปล่า อาจต้องเรียกว่าพี่แบมหรือพี่กันหรือเปล่างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ปล่อยตัวไปเมื่อวันที่31เดือน7โอ้นานแล้วไม่ต้องคนรอแล้วช้าง
Run it, run it, get it. Keeping that wheels in motion.
โอ้โห costume ภาพข้างหลัง ให้ feel เหมือน ภาพวาดในโบสถ์ภาพวาดพวกกรีกพวกละติน เอ้ยทำไมน้องแบมเหมือน แต่งตัวเหมือนนายพลเลย แบบผู้นำ โคตรเท่ โอ้โหโคตร art อะ ทั้งภาพทั้งโอ้โห ชุดน้อง ดนตรี โอ้ยโคตรเท่ดวงตา ภาพมันเหมือนเป็นเหมือนภาพนิ่งแต่ก็มีความเคลื่อนไหว โอ้โหโคตรศิลปะ มองให้เป็นศิลปะก็เป็นศิลปะ โอ้ยน้อง โอ้ยชุดขนาดชุดแดนเซอร์ยังสวยอะ โอ้น้องแบมน้องแบมน้องแบมเลยวิ่งมาก บอกเสียงหน่อย ไอ้คนไหนวะน่ะคนใส่สูทสีแดงคิดถึงนั่นเลย คนที่อยู่ KFC อ่ะ โอ้โหชุดนี้ คิดถึงเหมือนหนังเรื่องนึง นี่เป็น แรปแบบนี้เหมือนไม่ค่อยได้ยินน้องแรปอะ ช่องเสียงแปลกๆช่องเสียงช่องเสียงหนึ่ง เนี่ยเหมือนเรื่องอะไรวะที่มันอยู่ทะเลทรายเหรอ ความรู้สึกมันเหมือน โหโคตรเท่ เสียงน้องโคตรดีโอ้ยน้องแมว อุ้ยชอบทรงเนี้ยชอบน้องทรงอย่างเงี้ย อุ้ยโคตรหล่อโคตรเท่เพลงดูมีพลังมากเลยทรงพลังเหมือนนะ ถ้าเต้นก็ ไม่ค่อยเห็นน้องแบมเต้นแนวนี้ปะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นน้องเต้นหรือว่าไม่เห็นเอง โคตรเท่เลย ชุดละโอ้ย โชว์กล้ามอย่างเดียวเลย โอ้ มาที่เหลือแต่กระดูกส่วนฝั่งนี้มีมอเตอร์ไซค์ จะสื่อถึงอะไรอะยุคเก่ากับยุคใหม่เหรอ เนี่ยภาพมันเหมือนนั่นแหละภาพวาดอะสมัยก่อนอะเนี่ยพวกเมฆพวกเทพเจ้าอะไรเงี้ย ภาพ production โคตรดีอะ LAST PARADE โอ้โห ชอบเสียงกาใช่เสียงกาไหมอะกล้ากล้าเลยนะ เหมือนภาพวาด เออนั่นแหละฉากแรกที่โผล่มาเลยก็คือเหมือนแบบเหมือนนายพลเหมือนใช่เหมือนผู้นำอะที่ไปยืนอยู่บนโพเดียมแล้วพูดอะสั่งการหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เอออะไรประมาณนั้นจะสื่อถึงอะไรแบบน้อง เออไปดูความหมายของชื่อแบม แบมมาซิส มาก็คือเป็นคำที่ว่า BamBam ผสมกับอีกคำหนึ่งที่คำว่าอะไรนะ เจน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 เจเนซิสเจนเจนอะไรสักอย่างนี่แหละที่แปลว่าโลกใบใหม่เหรอจะสื่อถึงว่าแบมเป็นผู้นำ parade ผู้นำ ขบวนเพื่อนำไปสู่ ที่ที่ดีกว่าเดิมนี่เหรอ ไม่รู้เลยเดามั่วๆแล้วคิดดู ยุ่งขนาดไหนจะไม่รู้คอนเซปต์ของเพลงเนี้ยที่น้องพูดต่างๆนานาคือไม่ได้ดูเลย คือดูครั้งแรกคือเป็นเพลง MV ของน้องอย่างเดียวเลย ก็นั่นแหละส่วนหลังท่อนฮุก แรกก็เป็นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนหนังเรื่องหนึ่งอะนึกไม่ออกว่าหนังเรื่องอะไรมันคุ้นๆอะภาพแบบภาพไซไฟภาพความแบบร้อนๆไซไฟไม่รู้อะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น แล้วตอนว่าแรปท่อนเนี้ยคือไม่ค่อยคุ้นเสียงนี้เลยคือแบบ เสียงอีกเสียงหนึ่งเลยปะช่องเสียงหนึ่งเลยไม่ค่อยได้ยินเสียงเนี้ย แปลกใหม่ดีทั้งคือเพลงนี้แปลกใหม่มากคือทั้งคอนเซ็ปต์เพลงทั้งท่าเต้นทั้งช่องเสียง ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเต้นไม่ค่อยเห็นน้องเต้นแนวนี้ปะ ก็นั่นแหละเอออีกอย่างนึงตอนขึ้นเพลงมาเหมือนภาษาไทยเลย <laughs> ที่ไม่ใช่เสียงหลักอะเป็นเสียงเหมือนคอรัสเป็นเสียงแบบว่า background เสียง background อะก็เหมือนไม่ใช่เสียงแบบไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาเกาหลีเหมือนเป็นภาษาไทยเลยอะ คิดเองแล้วมั้ง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไหมถ้าใครรู้ก็มาบอกด้วย ตามข่าวไม่ค่อยทันเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกด Like กดแชร์และกด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย